อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษเรามาติดตามไร่ข้าวโพดในเดือนมกราคมของเราเนี่ยแหละนะครับซึ่งเป็นไร่ข้าวโพดอายุสองเดือน
สองเดือนหนึ่งวันครับ
อ่าสองเดือนอีกหนึ่งวันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ฉีดพ่นโฟที
สี่ครั้งครับ
อ่ากับไบโอเลสเนาะ
ครับ
อ่าผสมกันเลย
ครับ
นะครับฉีดไปสี่ครั้งครับสิ่งที่ได้ถามพี่สมานเลยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ต้นใหญ่แข็งแรงดีแล้วก็ใบเขียวหนาแบบใหญ่กว่าเพื่อนครับ
โอ
ใหญ่ก้ว่าแปลงที่เขาใช้เคมีครับ
คือเราเปรียบเทียบเราเห็นชัดเจน
ครับชัดเจนเลย
แล้วเมื่อกี้เราไปเปรียบเทียบขนาดฝักนะครับตอนนี้เริ่มออกฝักแล้วใช่ไหมครับ นะออกฝักแล้วก็
ครับออกกำลังออกผักครับ
อ่า
แต่ผักรู้สึกจะยาวกว่าขวดโพธี
เออขวดไบโอขวดไบโอ
โอ้ขวดไบโอครับ
เออยาวกว่า
ยาวกว่า
เดี๋ยวเรามีรูปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราดูที่รูปได้โอ้ยาวกว่าจริงๆครับฝักนี่ยาวประมาณนี้ละ
ยาวกว่า ถ้ามันโตเต็มที่แล้ว
อืม
สวยเลย
น่าจะน่าจะได้ความอวบความอ้วนแล้วก็น้ำหนักดี
ครับ
อ่าแน่นอนตอนนี้เจ้าของสวนก็จะรอดูผลลัพธ์ว่าจากการเปรียบเทียบการใช้เคมีแล้วก็ โฟร์ทรี ไบโอ นะครับต้นทุนของเราประหยัดนะมากอ่า
อันนี้ไม่ได้ใช้เคมีแม้แต่กระสอบเดียวครับ
โอ้ยสุดยอดมากๆนะผลลัพธ์ด้านหลังของเราครับดูภาพได้เลย
ครับ ครับ
นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาติดตามเนาะพี่สมานว่า
ครับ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 
ว่าผลจากการใช้ โฟร์ทรี และไบโอของเราแบบเพียวๆนะครับจะได้ผลผลิตขนาดไหนนะครับอ่า
ครับ เป็นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทุกอย่างครับแม้แต่ชีวิตเรา
โอ้โห ดีเลย
ไม่ต้องสวมหน้ากากไม่ต้องสวมถุงมืออะไรเลยฉีดพ่นความ
สุขภาพดีด้วย
ดีด้วยแบบว่าอารมณ์ก็ดีด้วย
อ่า อ่าอ่างั้น อ่าพี่สมานบอกหน่อยว่านะครับอยากจะมีอะไรแชร์บอกพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้าน
ก็ ให้เกษตรกรทุกท่าน หันมาใช้โฟทีของ เอ โฟ เอส ครับ
อ่า
มันจะดีทั้งไบโอทั้งโฟทีมารวมกันเข้าเราจะปลอดภัยกับสารเคมีครับ
เออ
ก็ขอฝากฝากพี่น้องทุกคนครับ
ประหยัดด้วย
ประหยัดด้วยครับ
อ่าอ่าโอเคอ่าเดี๋ยวเราจะไปตามนะครับท่านผู้ชมในครั้งต่อไปจากการเก็บผลผลิตในแปลงนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่สมานมาก
ครับครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ